วันนี้นะคะคุณสาวลักษณ์ผู้สื่อข่าวของเราจะพาคุณผู้ชมไปร่วมกิจกรรมดีๆกับคริสตจักรใจสมานสมุทรสงครามและอาสาสมัครเรือดูโลสที่โรงเรียนศรัทธาสมุทรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนศรัทธาสมุทร และคุณผู้ชมคะที่อยู่ด้านหลังของดิฉันในเวลานี้คือทีมที่มาจากเรือดูโรสห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดเป็นห้องสมุดลอยน้ำนะคะคุณผู้ชมและในเวลานี้เขาร่วมมือกับคริสตจักรใจสมานสมุทรสงครามที่จะทำกิจกรรมดีๆกันที่นี่ วันนี้เราไปติดตามดูกันเลยค่ะว่าพวกเขามีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆนักเรียนที่นี่ค่ะ
วันนี้อาสาสมัคร 6 คนจาก 6 ประเทศประกอบด้วยฮ่องกง จีน ฟิลิปปินส์ อังกฤษ แคนาดา และแอนนาทู ได้มาแบ่งปันความรักตามหลักคำสอนของคริสตศาสนาที่กล่าวว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวท่านเอง คือเรารักตัวเราอย่างไรก็ให้เรารักคนอื่นอย่างนั้น ซึ่งตัวแทนของคริสตจักรใจสมานกล่าวว่าการเดินทางของพวกเขามาด้วยความรักและความปรารถนาดีต่อนักเรียน
ที่มาเยี่ยมที่นี่แล้วก็มาเพื่อสำแดงความรักให้กับ คนในจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งส่วนใหญ่กิจกรรมที่ทำเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการที่จะสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็มีสัมพันธ์กับคนใน โรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยัง ทีมของอาสาสมัครเนี่ยก็จะมีการช่วยเหลือ สำหรับ งานหรือบุคคลอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนในจังหวัดนี้ได้รู้จักความรักของพระเจ้าด้วย
จากนั้นอาสาสมัครได้แบ่งทีมเพื่อสอนภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 โดยเล่าถึงการใช้ชีวิตร่วมกันกับอาสาสมัครกว่า 300 คนจากกว่า 50 ประเทศ บนเรือดูโรส ซึ่งออกเดินทางมาแล้วกว่า 100 ประเทศทั่วโลก พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับนักเรียน ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากนักเรียนที่จะใช้ภาษาอังกฤษในการพูดคุย และซักถามแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันด้วยความสนุกสนาน
ตอนนี้ ที่มีทีมอาสาสมัครเขาเข้ามาสอนภาษาอังกฤษ น้องๆรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
รู้สึกชอบค่ะ
เพราะว่าได้แลกเปลี่ยนความคิดกันนะคะ แล้วก็รู้ประวัติของเรือตูโลด้วยค่ะ
แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพี่ๆชาวต่างชาติ
ได้รู้ วิถีชีวิตในเรือ
ส่วนในช่วงบ่ายเป็นการเล่นกีฬาเพื่อเชื่อมความสามัคคี ซึ่งกีฬาที่นำมาเล่นคือลาครอส เป็นกีฬาพื้นเมืองของชาวอังกฤษ แบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ทีม ทีมละ 6 คน จากนั้นเป็นการเล่นเกมส่งต่อลูกโป่งน้ำ ซึ่งทางโรงเรียนศรัทธาสมุทรได้เตรียมไว้ทำให้ได้รับความสนุกสนานกันเป็นอย่างมาก ดูโลสเป็นภาษากรีกแปลเป็นไทยว่าผู้รับใช้พระเจ้าสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1914 หลังจากที่เรือไททานิกอับปางลง 2 ปี เคยรับหน้าที่ร่วมกับสหรัฐอเมริกาในสงครามโลกครั้งที่ 1 และ 2 ปัจจุบันเป็นห้องสมุดลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก บรรทุกหนังสือ 100 ตัน หรือประมาณ 500,000 เล่ม และเคยมาเยือนประเทศไทยเมื่อปีพ.ศ. 2549 โดยจอดเรือไว้ที่ท่าเรือคลองเตยกรุงเทพ เพื่อให้ผู้ที่สนใจเข้าไปชมหนังสือมากมายได้ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึงเวลา 21 นาฬิกาด้วยค่าเข้าชมเพียงคนละ 10 บาทเท่านั้น และเรือลำนี้จะออกเดินทางจากประเทศไทยในวันที่ 24 สิงหาคมที่จะถึงนี้ เพื่อไปยังประเทศมาเลเซียและประเทศอื่นๆต่อไป และกิจกรรมนี้นะคะจะทำครั้งต่อไปที่โรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม โรงเรียนถาวรานุกูล และโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยตามลำดับในเร็วๆนี้
ค่ะและทั้งหมดนี้คือสิ่งดีๆที่ทางคริสตจักรใจสมานสมุทรสงคราม ร่วมกับเรือดูโลสที่จะมามอบความสนุกสนานและความรู้ต่างๆให้กับนักเรียนโรงเรียนศรัทธาสมุทรค่ะ ณัฐวรรณแจ้งกระจ่างถ่ายภาพสวลักษณ์โชติวัฒกุลรายงาน